ผู้มีปัญญากับผู้เบาปัญญา จะเข้าใจความหมายของภาษิต รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีไม่เหมือนกัน ตื้นลึกไม่เสมอกัน ผู้มีปัญญา ย่อมเข้าใจความหมายของภาษิตนี้ ลึกลงไปว่าการรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนั้น หมายถึงการรักษาตนให้สวัสดีจากอันตรายด้วย และดำรงตนอยู่ได้ด้วยความดีงามด้วย แต่ผู้เบาปัญญาย่อมเข้าใจความหมายของภาษิตนี้เพียงตื้นๆว่าการรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนั้น หมายถึงการรักษาตน ให้พ้นภัยอันตรายเฉพาะหน้า ไปชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่คำนึงถึงว่าการพ้นจากภัยแล้ว ตนจะดำรงตนอยู่อย่างดีงามหรือไม่ ด้วยความเข้าใจความหมายของภาษิตนี้ ที่แตกต่างกัน การปฏิบัติของบุคคลสองพวก ยังแตกต่างกัน